มาเจ้า ข้าวขาหมู <laughs> ข้าวขาหมูนี่ เน้นหนังบ่เน้นเนื้อนะเจ้า มีกระเทียมพร้อม กระเทียมสด เน้นหนังๆ บ่มักเนื้อเจ้า มันจึงติดเขี้ยว <laughs> ถ้าข้าวขาหมูนี่ ขอมันๆ หนังๆ เอี่ย มาเจ้า พริกขี้หนู มีน้ำพริกปลาร้าผัดแก้เลี่ยนเจ้า ใส่น้ำราดไปเยอะเจ้า มันหวาน สักนิดนึ่ง นี่ปลาร้าผัด ลำ ข้าวขาหมูต้องกิ๋นตวยพริกสดเนาะ กระเทียมสด แต่ก่อนนี่จะมีหยังก็ ต้นหอมเนาะ แต่ตอนนี้บ่ค่อยมีแล้วเจ้า ร้าน อาจจะด้วยต้นทุนตี้สูงเนาะ จิ้มปลาร้าผัด เหมาะขนาด กับสะตอ เปิ้งเปิ้ง แกะไว้เยอะจ้ะ แกะไว้ห่อทิชชู่ไว้ อันนี้จะว่าข้าวแลงก็ข้าวแลงนะเจ้า <laughs> 4 โมง วันอังคาร 4 โมง วันนี้เดินทางเข้ากรุงเทพฯ ก่ะ ฝนตกตลอดทางนะเจ้า ตั้งแต่ศรีราชา อร่อย แซ่บ